รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้า นาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ แบบนี้ และวันนี้ค่ะแหวนก็จะพาคุณผู้ชม ไปพบกับร้านอาหารทะเลที่แหวนบอกเลยนะคะว่าใครที่ชอบทาน lobster เนี่ยจะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนกับร้าน Red Lobster ค่ะ นี่ตัวใหญ่เบิ้มเลยอยู่ข้างๆแหวนตรงนี้นะคะ ซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ จากเมืองฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา และโด่งดังมากๆเลยว่ามีอาหารทะเลที่ทั้งอร่อยคุณภาพดีแล้วก็ราคาเข้าถึงได้นะคะ จนขยายสาขาไปกว่า เจ็ดร้อย สาขาทั่วโลกเลยทีเดียว และนอกจากจะมาทานอาหารทะเลและ lobster อร่อยๆแล้วนะคะ แหวนก็มีนัดกับพี่สาวเสียงดีที่เป็นนักร้องระดับตำนานของเมืองไทย แต่ว่าจะเป็นใครแหวนขออุบไว้ก่อน เอาเป็นว่าตอนนี้ตามแหวนเข้าไปในร้านก่อนเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ร้าน Red Lobster เป็นร้านอาหารทะเลที่มีจุดกำเนิดอยู่ที่เมืองเลคแลนด์รัฐฟลอริดา ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หรือ ห้าสิบสอง ปีที่แล้วเลยนะคะคุณผู้ชม โดยบิล ดาร์เดน ซึ่งมีแนวคิดว่าจะทำให้อาหารทะเลมีคุณภาพและอร่อย สามารถเข้าถึงคนที่อาศัยอยู่ห่างจากทะเลได้ง่ายมากขึ้น และหลังจากที่ร้านเปิดได้ประมาณแค่ สอง ปี ร้าน Red Lobster ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ด้วยอาหารที่มีคุณภาพและราคาเป็นมิตรทำให้ Red Lobster นั้นกลายเป็นเชนร้านอาหารทะเลที่โด่งดังและเติบโตในต่างประเทศอย่างรวดเร็ว ซึ่งร้าน Red Lobster นั้นมีจุดยืนสำคัญ นั่นก็คือการโฟกัสในคุณภาพอาหารและความสด และที่ว้าวสุดๆก็คือวัตถุดิบหลักที่นำมาใช้ในร้านอาหารนี้นั้นนำเข้าจากประเทศทั่วโลกกว่า ยี่สิบ ประเทศเลยทีเดียวล่ะค่ะ และร้าน Red Lobster ร้านนี้ก็เป็นสาขาแรกในประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งนี้ ซึ่งร้านนี้นั้นนอกจากจะเน้นคุณภาพของอาหารทะเลในคอนเซ็ปต์ Friends and Family บรรยากาศอบอุ่นเป็นมิตรสไตล์อเมริกัน ภายในร้านนั้นยังเน้นสไตล์ casual dining โดยดึงลูกเล่นของความเป็นทะเล เกลียวคลื่น และชายหาด มาตกแต่งเพิ่มบรรยากาศให้กับร้าน เหมือนนั่งทานซีฟู้ดอยู่ริมทะเลเลยทีเดียวละค่ะ
เฮ้เน่แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่แหวนรอคอยแล้วคุณผู้ชม นั่นก็คือการชิมเมนูที่เป็น signature ของทางร้านนั่นเอง และนี่คืออยู่เบื้องหน้าแหวนแล้วนะคะละลานตาไปหมดเลย เอาเป็นว่าเริ่มต้นจากเมนูแรกกันเลยนะคะ Cheddar Bay Biscuit เขาบอกว่าเป็นเมนู signature ยอดนิยมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แล้วนะคุณผู้ชม ซึ่ง Cheddar Bay Biscuit ทุกชิ้นนั้นนะคะ อบสดใหม่ที่ร้านทุกวัน ใช้แป้งสูตรลับเฉพาะของทางร้านผสมกับ Cheddar Cheese คุณภาพดี และเคลือบด้านบนด้วยเนยกระเทียมสูตรพิเศษด้วยนะคะคุณผู้ชม อืมทีแรกนึกว่าจะมันๆหน่อย นี่แบบไม่เลยนะ แบบมีความ light ๆ แล้วก็แบบถ้าทานคู่กับ lobster เนี่ย คือเลิศมากไม่สงสัยเลยว่าทำไมเป็นเมนู signature ของที่นี่ค่ะ Lobster and cheese twice baked potato นะคะนี่อืมอืมอร่อยมาก combination ทุกอย่างก็แบบปรุงรสผสมมากำลังแบบได้ที่มากเลยนะคะ ทั้งแบบรสชาติของมอสซาเรลล่าของกุ้งของ lobster คือแบบรสชาติเข้มข้นถูกปากคนไทยมากๆรสค่ะ Lobster bisque นั่นเอง นี่ มีแป้งฟูๆโปะหน้าตรงนี้ แล้วตัวซุป โอ้โห ดูคุณผู้ชม ดูความเข้มข้นโว้ rich สะใจมาก เรียกได้ว่าไม่ห่วงวัตถุดิบนะคะที่นี่เนื้อ lobster ด้วยนะคะ โอ้ อืม อร่อยมาก ซุปรสชาติเข้มข้นมากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยใส่ lobster มาให้หลายชิ้นเลย บางทีได้แหวนไปกินเนี่ยทั้งซุปมี lobster อยู่ชิ้นเดียว นี่คือแบบมาหลายชิ้นแล้วก็แบบรสชาติคือแบบถึงใจมากชอบมากทุกอย่างคือรสชาติเข้มข้นหมด แล้วก็ทานกับขนมปังกรุบๆที่อยู่ด้านบนเนี่ยคือแบบใช่เลยนะคะ แล้วมาต่อกันที่เมนูต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่แหวนชอบที่สุดตอนอยู่ที่อเมริกา นั่นก็คือ lobster roll นั่นเอง สมัยอยู่บอสตันนี่คือต้องกินทุกวันนะคะวันละชิ้น แล้วก็แบบคิดถึงมากมาเมืองไทยอยากจะแบบหา lobster roll อร่อยๆทาน แต่ว่ายังไม่ถูกใจสักที จะต้องขอมาลองชิมที่นี่ว่าจะโดนใจหรือเปล่า อืม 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 อร่อยมาก lobster เนื้อดีแล้วเนื้อแบบหวานๆ ปรุงเค็มๆ นิดๆนะคะ แล้วแบบเหมือนกินอยู่ที่อเมริกาเลยคุณผู้ชม คือถ้าเกิดวัตถุดิบไม่ดี แล้วปรุงรสไม่ดีเนี่ยคือบ้งเลยนะ lobster roll นี่คือแบบอร่อยมากอันนี้ดีมาก และเมนูต่อไปนะคะ นี่เลยอีกหนึ่งไฮไลท์ Live Maine Lobster นะคะ ซึ่ง lobster นั้นก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นราชาแห่งท้องทะเล แล้วก็จะหา lobster ดีๆ ทานเนี่ยก็ต้องที่นี่แน่นอนแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าไม่มีการมานั่งแกะเองให้มือเลอะเทอะนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีบริการแกะให้ แล้วก็ไฮไลท์มาก ๆ เลย อันนี้นี่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าที่ร้าน Red Lobster สาขาประเทศไทยเป็นที่เดียวที่มีเสิร์ฟน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ ที่อื่นในโลกไม่มีนะคะ มีแค่ที่นี่ที่เดียว และแน่นอนก็ต้องมาคู่กับ butter sauce ที่เป็น signature ของทางร้านด้วยค่ะ ซึ่ง lobster ของทางร้านนะคะ ก็ใช้ Maine lobster ตัวเป็นๆนำเข้าจากประเทศแคนาดาเลยนะคะ และมีกล้ามที่ใหญ่และเนื้อนุ่มที่สุด เพราะว่าเป็น lobster จากหน้าน้ำทะเลแอตแลนติก อาศัยอยู่ในกระแสน้ำเย็นทำให้เนื้อ lobster เนี่ยมีความหวานกว่า lobster ที่อาศัยอยู่ในน้ำอุ่น เพราะว่ามันไม่ซึมซับความเค็มนั่นเองค่ะ โดยที่ร้านนะคะก็จะใช้ lobster ตัวละประมาณ หกร้อย กรัม คือเกือบกิโลเลยทีเดียวนะคะ มาทำให้คุณผู้ชมทานกันแบบสดๆ ใหม่ๆ ทุกวันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมลุยค่ะคุณผู้ชม ดูกล้ามมันสิ โอ้โห อาจิ้ม butter sauce original ของเขาก่อน อืม อืม เนื้อแน่นแล้วก็หวานในเนื้อจริงๆ สมคำร่ำลือ แล้ว butter sauce เขาว่าไม่รู้เนยอะไร อร่อยเป็นบ้าเลยคุณผู้ชม มันแบบหวานๆเค็มๆมันๆ แล้วมันหืมกลิ่นหอมขึ้นจมูก ดีมาก ดีมาก ถ้าอยากอร่อยแบบไทยต้องซีฟู้ดที่เดียวนะคะ ในโลกที่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด อือหือ อืม อื้อหือ อันนี้รสมาก พอทานด้วยกันแล้วแบบหืมเนื้อ lobster หวานๆ เจอน้ำจิ้มซีฟู้ด มันรสมากคุณผู้ชม อันนี้คือเป็น a must ต้องลองดีมาก the best ดีจริงๆ เอาละค่ะ แล้วมาเมนูต่อไปนะคะ เพิ่มลูกเล่นให้ตื่นเต้นยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ กับสปาเกตตี้ aglio olio with bacon and Maine lobster ค่ะ จะจัดจ้านขนาดไหนเนี่ยแหวนต้องพิสูจน์นะคุณผู้ชม อ้าวตายลืม อันนี้ก็ต้องแกะด้วย <laughs> จะรสชาติจัดจ้านขนาดไหน แล้วพอทานร่วมกับ lobster แล้วเนี่ยจะรสยังไงนะคะ เดี๋ยวแหวนจะพิสูจน์นะคุณผู้ชม แต่รอเขาแกะแป๊บนึงนะคะ
เมนูอาหารของที่นี่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ช่วงหน้าว่าจะพาคุณผู้ชมไปชิมเมนูเด็ดของที่นี่กันต่อ จะว้าวขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง
ตอนนี้เมนูนี้เขาแกะเสร็จเกือบเสร็จแล้วเพราะว่ากล้ามยังไม่เสร็จนะคะ ซึ่งก็จะมี Live Maine lobster ทั้งตัวเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ หกร้อย กรัม แล้วเพิ่มลูกเล่นนะคะ อย่างที่แหวนว่า โดยมีสปาเกตตี้โอลิโอตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบพริกกระเทียมเบคอนรสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทยนะคะทำให้ lobster นั้นนะคะ ถูกปากกับคนไทยมากยิ่งขึ้น เพราะธรรมดานะเมื่อก่อนเวลาแหวนไปทานที่อเมริกาเขาก็จะจิ้มกับเนย แล้วก็จะแบบมีความแบบเอ้ยเลี่ยนบ้างอะไรบ้าง ที่นี่นี่มีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดตัด แล้วก็มีสปาเกตตี้โอลิโอตัดด้วยนะคะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยเขาบอกว่าจัดจ้าน จะจัดจ้านขนาดไหนเนี่ยแหวนต้องพิสูจน์นะคุณผู้ชม อืม อืม อร่อยมาก คือไม่ได้รสชาติเผ็ดนะคะ แต่ว่ามีความเข้มข้นและมีความแบบกลิ่น smoke นิดๆสไตล์อเมริกัน อืม ว้าว อื อืม อืม อร่อยมาก ทานร่วมกันแล้วแบบ มันเบรกแบบว่าความมันแล้วมีแบบรสชาติของพริกของกระเทียมนะคะพอทานด้วยกันเนี่ยในคำเดียวกันเนี่ยมันดีมากคุณผู้ชมมันทำให้ lobster เนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นอืมอืมเมนูปิดท้าย Ultimate Feast คุณผู้ชม ซึ่งเขาก็ได้รวบรวมเอาเมนูไฮไลท์ยอดนิยมเนี่ยมาไว้ในจานจานเดียวค่ะ ซึ่งก็มีทั้ง lobster tail นะคะ snow crab หรือปูหิมะ garlic shrimp scampi หรือกุ้งอบเนย แล้วก็ crispy shrimp นะคะ กุ้ง crispy ด้วย โอ้โห เรียกได้ว่ารวมฮิตรวมดาวเลยนะคะ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี ทานอันนี้ก่อนเลยละกัน กุ้ง scampi อืม ดีมากเนื้อกุ้งแน่นปักเลยคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญเนี่ย ซอสเนยที่นี่มันแบบ exceptional จริงๆ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาว่าเป็นสูตรเด็ดและสูตรพิเศษนะคะ จะลองกลับไปทำบ้างแต่คงไม่น่าจะออกมาได้อย่างนี้ เพราะว่าเป็นเคล็ดลับของทางร้านจริงๆ ว่า คือไม่ใช่เอาเนยมาละลายแล้วได้แบบนี้นะคุณผู้ชม เพราะว่าแหวนทานซอสเนยมาเยอะมากที่อเมริกา แต่ไม่มีที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่ มันมีรสชาติหอมหวานเค็มมันกลมกล่อมในตัว แล้วหอมขึ้นจมูกด้วยรสมากนะแล้วมีกุ้งทอดด้วย จิ้มกับอ่าเนยละกัน อืม อืมอืมก็อร่อยอือหือนี่ ปูหิมะ import มาเลยนะคะคุณผู้ชม จิ้มอันไหนดีอ่ะจิ้มเนยก่อนชิมกรุบๆนี่ อืม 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 อร่อยมาก เนื้อดีมากอ่ะแล้วไม่คาวเลย อร่อย ทั้ง lobster ทั้งปูนะคะ คือหวานในเนื้อแล้วเนย เนยคือดี น้ำจิ้มเนย butter sauce คือแบบดีมากที่นี่ ไม่รู้จะบรรยายไง คุณผู้ชมต้องมาชิมเองแล้วจะรู้ว่ามันแตกต่างจากที่อื่นจริงๆนะคะ นี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย อืม อืม ดีอ่ะ เหมือนได้มากินอาหารทะเลไฮโซอยู่ริมทะเล แล้วก็แบบไฮโซมากๆด้วยนะคะ lobster เนี่ยบินมาเลย นอกจากของคาวแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็มีของหวานที่เป็นไฮไลท์กับเมนู Tropical Pineapple Ice Cream ค่ะ โอ้โห ทันใจพูดป๊อปมาปุ๊บเลย นี่ ให้ feel เหมือนอยู่ริมทะเลจริงๆนะคะคุณผู้ชม ไม่รู้จะตักตรงไหนดีเลยอะอ่ะตรงนี้แล้วกัน อือหือ อืม refreshing มาก นี่คือทำมาจากสับปะรดจริง ๆ นะคะ ทั้งลูกใส่มาในลูกเลย อร่อยมากอะ feel เหมือนแบบทานอาหารอยู่ริมทะเลที่ประเทศอเมริกาในฟลอริดาเก๋ๆอืมมีเนื้อสับปะรดในไอติมด้วย คือทานของคาวๆมาแล้วนะคะ ตัดด้วยไอติมสับปะรดนี่คือแบบ happy เลย complete เลยคุณผู้ชมรสมากพูดเลยกินต่ออีกนิดนึง รส ฟินมากเลยนะคะคุณผู้ชมกับร้าน Red Lobster คือทั้งอาหารแล้วก็ขนมเนี่ยทุกอย่างคือลงตัว แล้วใครที่ชื่นชอบใน lobster นะคะมาร้านนี้เนี่ยรับรองว่าฟินแน่นอนแหวนการันตีค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะสำหรับแฟนๆรายการว้าวแหวนแหวนใครที่อยากจะมาทานที่ร้าน Red Lobster นะคะทางร้านมอบส่วนลดพิเศษให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับค่าอาหารตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเลยทีเดียวค่ะ เพียงแค่คุณเดินเข้ามานะคะ แล้วก็บอกว่าติดตามมาจากรายการว้าวแหวนแหวนก็ได้รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าอาหารนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถเดินทางมาได้ง่ายๆเลยนะคะ ที่ชั้น จี ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มเลยค่ะคุณผู้ชมงั้นเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะแหวนขอจัดการอาหารที่เหลือตรงนี้ก่อน เพราะว่าเรามีนัดกับพี่สาวเสียงดีทรงพลังนะคะ อย่างพี่ปานธนพรนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากพี่ปานจะมาอัปเดตผลงานใหม่ๆแล้วคืออยากจะมาพูดถึงเรื่องที่ลึกซึ้งมากๆ อย่างเรื่องของธรรมะแล้วก็เคล็ดลับการดูแลตัวเองด้วย จะเป็นยังไงต้องอดใจรอสักครู่นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยแหวนขอทานก่อนค่ะคุณผู้ชม น่ากินไปหมดเลยอ่ะ กินไอติมก่อนแล้วกันนะ และตอนนี้นะพี่สาวคนสวยไอดอลของแหวนก็อยู่ตรงนี้แล้วต้องขอต้อนรับพี่ปานค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องแหวนสวัสดีค่ะ
คือแบบว่าพี่ปานนี่เป็นแบบไอดอลของหญิงสาวทั่วประเทศไทย
<laughs>
คือเพลงพี่ปานออกมาแต่ละเพลงนี่คือผู้ชายฟังแล้วกระอักเลือด
<laughs> เออแต่ผู้ชายเขาเกลียดพี่มากเลยนะ
ต้องใช้คำว่ากระอักเลือดเออ
รู้ไหม <laughs>
เพราะว่าเมียเอ่ยแฟนเอ่ยเอาเพลงมาแบบ
อา
นะเอามาแบบว่าใช่ยืมปากด่าคือแบบส่งเพลงให้
ยืมปากด่าน่ะ ยืมปากด่า
แต่แบบไม่น่าเชื่อนะแต่แบบโอ้โหดูแบบเป็นคนแบบแรงๆไงพี่ปาน
ค่ะ
แล้วพี่ปานก็กลับมาด้านธรรมะเลยอะแบบธรรมะธรรมโม
อ๋อ มันอาจจะเป็นกรรมเขาก็ได้ <laughs> ด่าเขาจะเป็นกรรมหรือเปล่า
<laughs> ใช่ไหมด่าจนแบบเข้าตัวเลยอะไรอย่างงี้
เออเข้าตัว ไม่หรอกค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่พี่รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของการเห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะ ความไม่เที่ยงของโลกเรานี่แหละ ความไม่เที่ยงของตัวเรา
อ๋อ
ความ เปลี่ยนแปลงรอบตัวเราในทุกวันอะ แม้กระทั่งใจเราเอง
ค่ะ อืม
สิ่งที่มันแย่ที่สุดคือใจเรานี่แหละ ที่มันไม่เที่ยงที่สุด
อืม
แล้วเราทุกข์เพราะว่าเราอยากให้โลกเป็นอย่างใจเรา
อืม
เราอยากให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจเรา เราอยากรักษาทุกๆอย่างให้เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น เราเนี่ยโชคดีกว่าคนอื่นๆมากมาย เราไม่ได้อดไม่ได้อยาก เราไม่ได้มีทุกข์ทางกายในแบบนั้น
อันนี้ทุกข์มากจริง
เพราะเรากลับมาดูตัวเองเราทุกข์อะไรวะ อ๋อ เราทุกข์กับความไม่ได้อย่างใจเท่านั้นเอง
อ๋อมันไม่ได้ถึงขั้นคอขาดบาดตายแต่มันไม่ได้ดั่งใจฉันอะไรแบบนี้
เออมันกระจิบกระจ้อยมาก เห็นไหม เราเห็นความโง่ของเราไหม
อ่า
เราเห็นแบบความโง่ที่มันครอบคลุมจิตใจเราไหม
ค่ะ
กิเลสของความที่ไม่เคยไม่พอ
อ่า
อยากจะมีนั่น อยากจะทำนี่ อยากจะอันนี้ตลอดเวลา ตลอดเวลามันต้องไป มันต้องก้าวหน้า เราต้องโฮอันนั้น เราต้อง perfectionist เนี่ย นัก perfectionist ทั้งหลายเนี่ย
ทุกข์ทั้งนั้น
ทุกข์ทั้งนั้นน่ะ
จริง
ใช่ไหมคะ
อืม
คือการทำทุกอย่างให้มันออกมาดีเป็นเรื่องดีนะ เราก็สรรเสริญนะ
อืม
คนที่สามารถแบบทำอะไรได้ออกมาดี
ค่ะ
แต่เผอิญว่าเราอย่าลืมว่าเราทำทุกๆอย่างให้มันดีในมาตรฐานของมันในทุกชิ้นมันได้ไหมอย่างเงี้ย
อืม
ตรงนั้นแหละที่เราเรียกว่ามันเป็นช่องว่างที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ
ว่ามันคืออะไร นั่นแหละตรงนี้แหละที่พี่เห็นสองก็คืออีกจุดหนึ่งก็รู้สึกว่าทุกข์มันอยู่ตรงหน้าเราก็คืออ่าแม่เราป่วยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ทุกข์แบบนึง
อืม เหรอ คุณแม่เป็น เป็นอะไรคะรบกวนถามนิดนึง
เออคุณแม่คุณแม่เป็นเส้นเลือดตีบค่ะ
โอ้โห
เนี่ยนอนมายี่สิบ ปี
ทำเดินเหินอะไร
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
พูดก็ไม่ได้แต่รับรู้
ตายแล้วอ๋อ รับรู
เนี่ยทุกข์อย่างเงี้ยสำหรับพี่ถึงได้บอกเอออันนี้สิทุกข์เราเริ่มอยากจะสนใจแล้วว่าธรรมะคืออะไร
้ อ่า
เออพระพุทธเจ้าสอนอะไรอ่ะการหลุดพ้นคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ใจดวงนี้เราเนี่ยเราเราดูแลมันได้จริงหรือเปล่า
อืม
ก็นี่แหละคือจุดที่เริ่มอยากไปศึกษาธรรมะจริงๆแล้วว่าเขาสอนอะไรอืม
อื ม แล้วพี่ปานนี่เคยแบบถึงขั้นไปบวชแบบบวชจริงๆเลยเหรอะคะพี่ปาน
บวชก็แค่แบบถือศีลแปดเท่านั้นเองไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องโกนผมเลย
อ๋อ อยู่วัดได้ทาครีมด้วยมั้ยพี่ปาน
ไม่ทา
เป็นหลายๆเดือนเลยและไม่ทำอะไรกับผิวหน้าเต็มที่
นานมาก ใช่ค่ะ อืมปล่อยเขาเต็มที่
โอ้โห
ก็เละก็เละแหละต้องใช้คำว่าไม่ดูแลตัวเองแดดที่ตามลานวัดเนี่ยอย่างที่รู้กันก็คือสุดๆผิวแห้งกร้านผิวเนี่ยมันจะแห้งกร้านก่อนเลยน้องแหวนพอแห้งกร้านแล้วอะไรตามมาคุณผู้ชมริ้วรอยริ้วรอยเนี่ยเริ่มมาทีละนิดก่อนเริ่มมาเป็นเส้นๆโหนกแก้มเริ่มเป็นจุดด่างดำคล้ำนะคะจนมีเส้นหน้าผากเส้นหน้าผากที่มันชัดมากเพราะเนื้อมันน้อยอ่ะจนมีร่องแก้มเนี่ยอันเนี้ยคือแก่จริงๆแล้วหน้าคว่ำนะคะตอนนั้นต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นคนที่ล้มละลายทางผิว
โอ้โห อืม อืม
<laughs> พอสมควรนะคะแย่มากๆแย่มากๆตอนนั้นนะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเราต้องกลับมาดูแลตัวเองน้องแหวนเพราะเรายังต้องต้องใช้ร่างกายเนาะโชคดีว่าพี่เนี่ยเจออาหมูดีหลกในรายการรายการหนึ่ง
<laughs> ชอบศัพท์คำนี้ล้มละลายทางผิว เอ อ ไป อืม
อาหมูดีหลกเนี่ยคุณผู้ชมคะเขาอายุหกสิบเจ็ดคือหล่อเกินไปเนาะเอ
คือแบบอะไรอะหล่อเกินไป
อ
ผิวเป๊ะเกินไป
จริงก็เลยต้องขอบคุณอาหมูทุกครั้งเพราะว่าอาหมูเนี่ยนะคะเป็นคนที่แนะนำให้ปานรู้จักกับไตรจีน่า
อืม
แล้วก็คิดง่ายๆนะเอาลองดูถ้าเกิดว่ามันไม่ดีนะแค่เลิกใช้จบพอได้เซรั่มมาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้เนื้อครีมเข้มข้นนะคะน่าจะช่วยเราได้แหละแต่เห็นเข้มข้นแบบนี้นะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะเขาไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะเขาซึมง่ายมากๆเลยและที่สำคัญคือพี่ชอบว่าเขาตัวเดียวจบเหมาะกับดิฉันตัวเดียวจบไม่ต้องเรื่องเยอะ
อืม มันไม่ไหลไม่เยิ้มใดๆเลย โอ้ อืม ค่ะ อืม อันนี้ตัวเดียวเลยตาอะไรได้หมดเลย
เออทามันไปโบกโบมันไปนะคะ
อุ๊ยเลิศ
คืนแรกเนี่ยนะคะพอได้มาเนี่ยทาตรงนี้ก่อนเพราะเราไม่รู้เราแพ้ไหมนะคะแล้วพอเช้าจับมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยอ๋อไอความชุ่มชื้นตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมันมีอยู่จริงแฮะใช้ได้เออมันเข้าท่า
อ๋อ อืม อ่าและไม่แพ้ด้วย
พอไม่แพ้ก็ลุยใช้แล้วทีนี้
อืม
เราก็ต้องกู้หน้าเราละกู้กลับมาให้ได้นะคะก็มีวินัยกับตัวเองค่ะเช้าเช้าเย็นเช้าเย็นไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมพอสักกระปุกที่สองที่สามเนี่ยเราเริ่มเห็นละว่าไอ้ความชุ่มชื้นที่เขาบอกว่าเขาเก่งมากๆเนี่ยนะอันนี้สมราคาคุยทีนี้ไอ้รอยแตกต่างๆที่มันเคยเป็นริ้วรอยนะไม่ว่าจะเป็นใต้ตาร่องแก้มหน้าผากหรือว่ารอยย่นตรงนี้อะไรเงี้ยมันแลดูเบาลงไปหมดเลยมันทำให้ปัญหาของเราทั้งหมดที่มีเนี่ยเอาเป็นว่ามันก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับอย่างสมเหตุสมผล
ค่ะ อืม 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 อ
ทำให้เราก็ใช้มาอย่างนี้เราก็ไม่ท้อก็เลยใช้มาเรื่อยๆจนวันนั้นจนวันนี้เลยต้องใช้คำนี้แล้วกัน
ม อา ค่ะ
สี่ปีแล้วที่ใช้ไตรจีน่ามา
สี่ปีแล้ว
แล้วเดือนนี้นะน้องแหวนพิเศษสุดๆเดือนกุมภาเนี่ยนะคะนอกจากจะเป็นเดือนแห่งความรักเนี่ยเขาก็ยังเป็นเดือนเกิด
ยังไงคะ
Happy Birthday ของไตรจีน่าด้วยนะคะ
ว้าวเดือนเกิดด้วย
เป็นเดือนเกิดของไตรจีน่าค่ะก็พี่บันเอาของโปรของขวัญใหญ่ที่สุดมาให้เลยนะคะตอบแทนแฟนๆนะคะของไตรจีน่าที่อยู่มาด้วยกันสิบห้าขวบแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะง่ายๆเลยกฎข้อเดียวเลยก็คือต้องจองสิทธิ์ตัวเองให้ทัน
ว้าว แบบค่ะ อา
นะคะแล้ววันนี้เนี่ยภายในห้านาทีพี่ปันให้สิทธิ์เต็มที่ห้านาทีไม่จำกัดสายเลยไม่จำกัดสายนะคะคุณผู้ชมคะเงินยังไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยค่ะขอแค่คุณผู้ชมนะคะลองเปิดใจแล้วก็ลองโทรจองสิทธิ์ตัวเองให้ทันนะคะกดรอปันไว้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
อืม
ไลน์ แอด ตราจีน่าปันจะนับถอยหลังแล้วคุณผู้ชมโทรออกได้เลยนะคะสาม สอง หนึ่งกดโทรออกได้เลยค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือ
โทรเลยค่ะ
ไลน์ แอด ตราจีน่าค่ะห้านาทีนี้ไม่จำกัดสายคุณผู้ชมจะได้โปรของขวัญวันเกิดของไตรจีน่าแบบนี้เลยนะคะเซรั่มสองกระปุกใหญ่นะคะแถมอีกสองกระปุกขนาดพกพานะคะอันนี้คือเซรั่มล้วนนะคะยังไม่หมดเท่านั้นเรายังมีนี่เลยค่ะ
อืมนี่ โอ้โฮ
กระเป๋าไตรจีน่าอันนี้นะคะเป็นกระเป๋า shopping bag ที่คุณผู้หญิงชอบมากๆเลยนะคะ
ว้าว
ห้าชิ้นนี้นะคะปกติจาก เก้าพันสามร้อย บาทนะคะจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นโปรของขวัญเนี่ยหนึ่งแถมถึงสี่นะคะหนึ่งแถมถึงสี่และสำคัญคือเป็นโปรเซรั่มล้วนด้วยแล้วก็ได้กระเป๋าใบใหญ่ใบนี้ด้วยนะคะเนี่ยใช้ไปเลยนะ
อื้อฮือ หนึ่งแถมสี่ อา
สามสี่ เดือนได้เลยนะสบายๆ
เนี่ยหมดเนี่ยใช้ได้กี่เดือน สามสี่เดือนเลย
ประมาณสามสี่ เดือนได้เลยนะคะอยู่ที่ขนาดหน้านะคะและความใจถึงเออนะคะตกวันละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะกับการบำรุงผิวคุณผู้ชมค่ะนะคะลองดูนะคะลองเปิดใจดูและที่สำคัญน้องแหวนเอ้ยพี่ขนาดพูดมาสี่ปีนะทุกวันนี้ก็ยังมีคนมาถามว่าใช้จริงเปล่าพี่ปานใช้จริงเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้โฮ ค่ะ โอ้โฮคุ้มมากอะ อืม อ้อ
ไม่เป็นไรถามได้ก็จะเพียรตอบเหมือนกันว่าใช้จริงๆเนี่ยปีนี้ปีที่สี่แล้วนะคะแล้วพี่เนี่ยเป็นคนที่เก็บกระปุกของไตรลาจีน่าที่ใช้หมดแล้วอะเก็บไว้
<laughs> ใช้จริงอืม โอ้โฮไม่เป็นภูเขาไปหมดแล้วเหรอพี่ปา <laughs> เออต้องเอามารีไซเคิลอะไรอย่างงี้เออ
เป็นลังเลย เป็นลังเลยเก็บเอาไว้ไม่รู้ทำไมถึงเก็บก็ไม่รู้เออแต่อยากเก็บเอาไว้นะคะก็เข้าสู่ปีที่สี่แล้วที่ใช้ไตรจีน่ามานะคะอย่างที่ปันบอกอะค่ะว่าคุณผู้ชมลองดูก่อนถ้าไม่ถูกใจไม่ชอบก็แค่เลิกใช้เท่านั้นเองนะคะช้าไม่ได้ต้องจองโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
ค่ะ จริงใช่
ไลน์ แอด ไตรจีน่านะคะกับสองนาทีสุดท้ายนะคะกับโปรของขวัญอันนี้นะคะเซรั่มสองกระปุกใหญ่แถมสองกระปุกขนาดพกพาและกระเป๋าช้อปปิ้งใบนี้นะคะห้าชิ้นนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะตกวันละสามสิบห้าบาทน้อยมาก
โอ้โฮ สามสิบห้า บาทถูกมากเลย
แล้วก็นอกจากพี่ปานที่ใช้นะน้องแหวนยังมีพี่นีโน่พี่คิมพี่เอชยานะคะอาหมูพี่ปุ้ยพี่มนวันพี่ใหม่เจริญปุระนะคะเออ
ค่ะ โอ้โฮ โอ้โฮนี่ตัวพ่อตัวแม่หมดเลย พี่ปา แต่นี่มันจะ
ค่ะ
ห้า นาทีแต่ว่าแบบสายยังเข้ามาไม่หยุดเลย นี่เป็นเดือนวันเกิดทั้งทีขอเพิ่มต่อเวลาหน่อยได้ไหมอะ
อ่ะ วันเกิดเจราจีน่าทั้งทีน้องแหวนขอทั้งทีพี่จะต่อเวลาให้คุณผู้ชมโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะและบอกกับ call center ว่าปานต่อเวลาให้โค้ดนี้นะคะปานต่อเวลาให้เอาไปเลยนะคะไม่จำกัดสายให้รีบโทรให้รีบโทรนะคะหลังจบรายการนี้นะคะเร็วๆโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือ
ด่วนนะคะด่วน อืม
ไลน์ แอด ตราจีน่านะคะ ปานต่อเวลาให้นะคะ คุณผู้ชมจะได้แบบนี้เลยนะคะ
อ่า
เซรั่ม สอง กระปุกใหญ่ สอง กระปุกขนาดพกพาและกระเป๋าผ้าใบนี้นะคะ ห้า ชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายนะคะ มีปัญหาโทรถาม หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรมาที่
อืมเลิศ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ได้เลยค่ะ
นี่จัดอย่างด่วนเลยนะคะวันนี้โหโปรวันเกิดทั้งทีขอบคุณพี่ปานมากเราอุตส่าห์ต่อเวลาให้ด้วยนะคะและสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่ปานฝากผลงานกับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ด่วนๆนอยินดีค่ะ วันทำอัลบั้ม
โอ
นะคะ
้ค่ะ
ชื่อว่าดอกไม้ที่กลับมานะคะ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่
อืม
กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่ศูนย์วัฒนธรรมหอเล็กวันนั้นก็ถ้าใครว่างอยากเชิญไปเจอกัน
อืม
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
แหวนวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปานมากเลยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะน้องแหวนขอบคุณค่ะ
และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการว้าวแหวนแล้วนะคะพบกันใหม่ได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ และเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ถ่ายทำจาก Red Lobster Thailand ค่ะแหวนและพี่ปานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.